เงินค่าตอบแทนพิเศษของอสมอสสที่ท่านเคยได้ เดือนละห้าร้อยบาท หรือที่ท่านคุ้นชินว่าเงินโควิดนะ ทำไมมันหายไปนะหายไปตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับไม่ได้เลย เราเคยได้เดือนละห้าร้อยบวกกับค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาท รวมแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนเราได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่พอมันหายไปห้าร้อย มันก็กระทบกับ รายรับรายจ่ายของพี่น้องอสม ทั่วประเทศ ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเงินก้อนนี้เนี่ย อาศัยมติครม.ให้พี่น้องอสม.เป็นรอบๆไป ที่ผ่านมาก็ให้คราวละสามเดือนนะครับ ทีนี้มันมาสะดุดตั้งแต่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านก็ไม่ได้มาตั้งแต่ตุลาคมละ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับใน เพจของคนภูมิใจไทยบอกว่า สาธารณสุขเตรียมประชุมขยายเวลา จ่ายค่าตอบแทนพิเศษให้อสม.อีกหกเดือน อีกหกเดือนนะครับก็ รวมแล้วก็ สามพัน บาทนะ เดือนละห้าร้อยแต่ทีนี้นะครับเดือนก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ ถ้าเกิดว่า เราจะได้เนี่ย มันก็ต้องได้ย้อนหลังในเดือนที่เราไม่ได้ แล้วก็ต่อไปอีกถึงปีหน้านะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา ก็ตามนี้ก่อนเพราะความคืบหน้าบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นชอบ จะให้ขยายจ่ายค่าตอบแทนอสม ก็คือค่าตอบแทนพิเศษเดือนละห้าร้อยออกไปอีกหกเดือน ตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเจ้ากระทรวงก็คือท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยขณะนี้หัวข้อเรื่องการจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษของอสมหกเดือนเนี่ยอยู่ในการพิจารณาของสภา พัฒนาการสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติหรือว่าสสช.นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะพิจารณาให้แล้วเสร็จให้ทัน ภายในเดือนธันวาคมนี้ก็คือเดือนนี้นะครับ เพื่อจะให้เป็นของขวัญ เป็นเงินตกเบิกให้กับนักรบเสื้อเทาทุกคน นี่ความคืบหน้าเป็นแบบนี้นะผมก็ อยากจะให้ท่านได้รับทุกคนนะครับก็คอยติดตามข่าวไป ถ้าข่าวสารใดที่พอจะ มีแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ทุกท่าน เดี๋ยวถ้าเข้าสู่มติครม.ครั้งถัดไปและมีผลเป็นประการใดจะแจ้งให้ทราบ หวังว่าพี่น้องอสมทุกคนจะได้รับค่าตอบแทนพิเศษนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ